ชาวลัคนาราศีพฤษภคุณมีดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนพฤษภาคมกับพฤษภมันไม่ได้เกี่ยวกันนะ ลัคนาราศีพฤษภต้องหาจากวันเดือนปีเวลาเกิดไม่ใช่เกิดเดือนพฤษภาแล้วไป มโนเองว่าเป็นลัคนาราศีพฤษภนะ ศุกร์ ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนของคุณที่เป็นราชาโชคไปอยู่ในเรือนสหัชชะหมายถึงการพบปะผู้คนหมายถึงการเดินทางเดินทางแล้วได้ลาภเดินทางแล้วได้เงินชาวลัคนาราศีพฤษภชะตาชีวิตจึงเต็มไปด้วย ลาภผลการเงินการทองที่จะมีเข้ามานะฮะแล้วก็จะได้เดินทางแล้วดี พฤษภช่วงนี้ต้องเดินทางนะไปอยู่นิ่งๆนั่งๆนอนๆเป็นควายเผือกอย่างเงี้ยไม่ได้จะต้องเดินทางเดินทางแล้วดี เดินทางแล้วได้ลาภผล เดินทางแล้วมีเสน่ห์เพราะว่าดาวศุกร์ไปเป็นราชาโชค ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาเนี่ยคือชาวลัคนาราศีพฤษภแต่ในขณะเดียวกันช่วงนี้นะครับคุณจะกังวลใจเกี่ยวกับภายในครอบครัวหรือสุขภาพของผู้ใหญ่เพราะดาวอาทิตย์ดาวพันธุไปเล็งอยู่กับดาวเกตนี่คือชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับไปสังเกตดูให้ดีนะชาวพฤษภ นะครับแต่การเงินการทองนั้นถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเพราะว่าจะมีเงินมีทองเข้ามาตลอดสบายใจได้เงินทองไหลมาเทมาตลอดเดี๋ยวได้ทางนู้นบ้างได้ทางนี้บ้างเป็นช่วงที่มีความสำเร็จดีนะครับที่บอกว่าให้ระวังสุขภาพของผู้ใหญ่นั้นก็เพราะอะไรเพราะว่าดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนพันธุเนี่ยมันไปเล็งกับดาวเกตแล้วไปโยกกับดาวอังคารที่ทับลัคนาราศีของคุณอยู่ด้วยเหตุผลทางโหราศาสตร์ตามรอบวงโคจรตรงนี้จึงต้องระวังสุขภาพผู้ใหญ่อยู่บ้างนะครับส่วนในเรื่องความรักแล้ว นะฮะ ส่วนในเรื่องความรักแล้วคู่ครองคนรักยังรักกันดีแต่จะห่างๆกันเพราะเรื่องงานหรือการเดินทางคู่ครองคนรักจะรักกันดีแต่จะห่างๆกันเพราะเรื่องงานหรือการเดินทางนะฮะแต่คุณจะมีความรู้สึกหวงแฟนหรือคนรักมากเป็นพิเศษนะในช่วงนี้ เพราะอะไรไม่ต้องพูดหรอกก็เพราะว่าดาวเจ้าเรือนคู่ครองความรักมันไปเป็นประไงแล้วเป็นราชาโชคไงแล้วมันมาทับลัคนาของคุณอยู่ไง นี่แหละพฤษภแหละเรื่องของเรื่องก็มีเท่านี้แหละ